วมากจนไม่มีใครทันสังเกตชัดเจน การหันขวับไปมองและสบตากับบางสิ่งที่อยู่ในเงามืดใต้ศาล เธอเบิกตากว้างจับจ้องสิ่งนั้นนิ่งราวกับถูกสะกด มือที่กุมท้องเริ่มสั่นเทา เมื่อองค์พยายามจะหยิบกล้องมาถ่ายภาพใต้ศาลอีกครั้ง กล้องของเขาก็ดับไปเองทันที ภาพหน้าจอเป็นสีดำ พร้อมเสียงแปลกๆดังขึ้นในหูฟัง มีอะไรแน่ๆใต้ศาลนี้ โอมพึมพำด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ไอ้กับโจ้ช่วยกันกลบดินกลับคืน และพากันล้างมือที่ลำธารเล็กข้างวัด ขณะที่การนั่งเงียบอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าซีดเซียว และดวงตาเมื่อลอย เธอไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่เห็นเงานั้น คืนนั้นบรรยากาศในกระท่อมต่างจากคืนแรก ทุกคนรู้สึกอึดอัดและเงียบผิดปกติ เสียงแมลงในป่าหยุดร้องอย่างพร้อมเพรียง ความมืดที่คลุมป่าไว้ดูหนาหนักกว่าทุกคืน เวลาตี 2การสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เธอได้ยินเสียงเด็กร้องเบาๆดังแทรกเข้ามาในความเงียบ เสียง